สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูในวันจันทร์นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องรูปร่างลักษณะของนกกันนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรมแรกเดี๋ยวเรามาร้องเพลงทักทายกันก่อนค่ะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปสู่กิจกรรมแรกกันเลยนะคะ คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดู
กิจกรรมเช้าวันใหม่วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวจังหวะตามเสียงเคาะจังหวะช้าปานกลางเร็วนะคะ โดยเด็กๆจะดูคุณครูน้อยนะคะ และปฏิบัติตามพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไป ให้เด็กๆเคลื่อนไหวตามคำสั่งโดยให้เด็กๆเป็นนกบินไปอย่างช้าๆ เริ่มค่ะ นกบินอย่างช้าๆ นกบินเร็วๆ นกบินสูงๆ นกบินต่ำๆ นกบินไปด้านซ้าย นกบินไปด้านขวา นกบินมาด้านหน้า และนกบินไปด้านหลัง ทั้งหมดแถวตรง เอามือแนบลำตัว ต่อไปจะเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ โดยให้เด็กๆหายใจเข้าออกลึกๆ พร้อมแล้วปฏิบัติเลยค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ อีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ เก่งมากค่ะ แล้วเจอกันในกิจกรรมต่อไปนะคะ
ต่อไปเป็นกิจกรรมกลุ่มใหญ่นะคะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปร้องเพลงนกน้อยกันค่ะ ไหนใครพร้อมแล้วที่จะไปร้องเพลงกับคุณครู ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
นกน้อยเอย นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าคอยคอยเคลื่อนคล้อยมา พวกเรานี้เฝ้าคอยหา มาเถิดมาขอให้ข้าชม นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยตามสายลม ปีกหางกางสวยสม บินเล่นลมระเริงใจ นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยบนฟ้าไกล พอพินดูสดใส ร่าเริงใจเมื่อได้ชม นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยตามลมไป ค่ำแล้วเจ้าจะไปไหนแสนอาลัยนกน้อยเอ๋ย
รูปร่างลักษณะและส่วนประกอบของนกจะประกอบไปด้วย หนึ่ง จะงอยปากทำหน้าที่จิกและกินอาหาร สอง ปีกทำหน้าที่บิน สาม หางทำหน้าที่ช่วยกำหนดทิศทาง สี่ ตาทำหน้าที่มองสิ่งต่างๆ ห้า จมูกทำหน้าที่ดมกลิ่นและหายใจ และ หก กรงเล็บทำหน้าที่เกาะต้นไม้และล่าเหยื่อค่ะ
และวันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ นั่นก็คือ bird B I R D bird ที่แปลว่านกนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลย หนึ่ง ดินสอ สอง ยางลบ สาม สี และ สี่ ใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆวาดภาพตามจินตนาการนะคะ เด็กๆจะทำยังไงนั้นนะคะ ก็วาดตามจินตนาการของเด็กๆเลย เสร็จแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อย แล้วถ้าใครเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันในสัปดาห์ต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย